ดูนะลูกนะสัตว์ทุกชั้นทุกภูมิทุกจุดทุกจุดไล่ไปหมดเลย แผ่เมตตาไป นั่นแหละแผ่เมตตาทำไมถ้าเขาเขาไม่สามารถรับบุญรับกุศลตัวนี้ได้นั่นมันก็มีข้อแย้งเหมือนกันนะ เออมันก็มีข้อแย้งเหมือนกัน แต่ก็เราเห็นความเป็นจริงนี่ เห็นไหม ขนาดหมานี่ มันตายแล้วนี่มันยังคิดถึงเจ้าของ คิดถึงเจ้าของมันมานี่เราทำบุญให้มัน มันก็ยังได้รับอยู่นะ ถ้าจะพูดถึง มันก็คิดถึงนี่ความผูกพันยังมีอยู่นี่ ก็เหมือนเราเอาข้าวให้หมามันนี่ มันก็ยังกินอยู่การทำบุญก็จิตเช่นเดียวกันเพราะจิตใจนี่ของมันมันจะเป็นมนุษย์แล้วไง มันก็มันจะมันจะใกล้จะเป็นมนุษย์แล้วเพราะบุญต่อไปมันย่อมที่จะเป็นมนุษย์ได้ นั่นแหละ เวลาเราทำบุญทำกุศลให้ ก็ความรู้ความสามารถของมันเป็นมนุษย์แล้วทำไมมันจะรับไม่ได้ เนี่ยมีคนมีครูบาอาจารย์บอกว่ามันรับไม่ได้ เวลาพวกหมูพวกหมามันตายพวกสัตว์เดรัจฉานตายเนี่ยอย่าไปทำบุญให้มัน มันนี่ประโยชน์ ผิดแล้ว ผิดถ้าคิดอย่างนี้ การทำบุญนั้นคือความสุขของเราเป็นการกระทำ พวกเราไม่ใช่นี่บารมีเป็นพระโพธิญาณนี่ใช่ไหมล่ะไม่ไม่ได้มีหูทิพตาทิพนี่เราทำแล้วเพื่อความสบายใจ ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วรับหรือไม่รับเราไม่เข้าไปเข้ากันนะ เลยมารับเออข้าพเจ้าทำบุญให้เธอแล้วนะ พวกวัวพวกควายที่ข้าพเจ้าได้เคยฆ่าเคยระบำคุณใช่ไหมล่ะ เราก็เห็นนี่ มันไม่มีในพระสูตรก็จริงแต่ภาคปฏิบัติมันมี มันเหลือเชื่อไหมล่ะ ก็แกก็ฆ่าวัว เห็นไหมล่ะในงานนี่ ทำศพนี่ที่บ้านหัวนาคำนี่ ก็เลยมาทำบุญปีนั้นลูกก็เห็นอยู่นี่ พอทำบุญปั๊บเออเจ้าวัวตัวนี้นะ ที่ทำที่เขาฆ่าในงานนี้นะให้มารับบุญนะเห็นไหมล่ะลองกู้กู้มา เข้าสิงร่างคนไล่ปิดเลยเห็นไหมล่ะ กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูมันก็ก็ฟังดูนะลูกนะ อย่าเชื่อเลยแล้วก็จะค้านเลย ให้แยกแยะนะลูกนะให้มันสมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่า หลงในตำราเพียงอย่างเดียว อย่างนั้นกาลามสูตรเอาไว้ทำไมอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา นี่ศึกษาไปศึกษาไปจริงจะแค่ไหนนี่ภาคปฏิบัตินี่ให้มันเข้ากันอย่างนั้นก็เลยพูดให้ฟัง นี่ท่านถ้าท่านอาจารย์สุชาติพูดเราก็ไม่กล้าพูด โดนเตะแล้วลูกไม่ได้ยินฟังลูกลูกไม่ได้ยินได้ฟังหรอกแล้วลูกก็ไม่ พูดง่ายเลยว่าลูกจะไม่ได้เห็นอาจเห็นธรรมที่หลวงปู่รู้นี่ออกเผยแผ่ ถ้าท่านพระอาจารย์สุชาติยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ถึงไหนถึงกันท่านตามถึงวัดเลย นิสัยท่านนะ ผมบอกแล้วไม่เชื่อเรื่องไงเลยล่ะโอ้ตัดพี่ตัดน้องตัด ครูตัดบาเลยล่ะนี่ แล้วเราก็ได้ดีกว่าท่าน ท่านสอนเราทุกจุดในการนั่งภาวนา เนี่ย ออกจากจุดนี้เข้าจุดนี้ออกจากจุดนี้เข้าจุดนี้ แต่เรานี่ก็ภาวนานี่ว่าเราไม่เหมือนหมู่ไงจิตเราผาดโผนของท่านไม่ได้ผาดโผนนะ แต่ท่านหาวิธีแก้ออกมาแก้มาแยกแยะเป็นจุดเป็นจุดงั้นนะที่เราก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังช่วงช่วงนั้นช่วงที่จิตเรารวมใหญ่นั่น นี่ท่านแก้ให้ไม่ได้ ตัวนี้แหละ โอ้อันนี้กูไม่เคยเห็นเลย ของกูไม่ได้เป็นอย่างนี้ท่านขึ้นเลยนะท่านกล้าพูดเลยนะ คือขอหลวงปู่ใหญ่เว้ยขอหลวงปู่ใหญ่เว้ย เดี๋ยวหลวงปู่ใหญ่ก็มาหลวงปู่ใหญ่ก็มา โอ้เป็นตัวตรงนั้นมันไม่ใช่ธรรมดาลูกเลยพูดให้ฟัง นี่พูดถึงการทำจิตภาวนา มันจะออกจาก ไอ้ ปริยัตินะลูกนะ มันไม่ได้ไอ้ไอ้ เข้าเครื่องกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันเลยนะลูกนะ มันจะแยกออกมาแต่มันก็เป็นลักษณะอันหนึ่งอันเดียวกันเฉยๆแต่มันแยกออกมานั่น มันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยแต่มันแยกออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งไงแต่หากเป็น เครื่องกันลักษณะคล้ายคลึงอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อพิจารณาธรรมทางภาคปริยัติแล้วน้องนั้นเฉยๆถ้าพระไอ้เรียกว่าถ้าพิจารณาไม่เป็นมันก็ไม่เป็นนะลูกนะนี่เรื่องการทำจิตภาวนานี่เรายอมเราไม่ยอมใครเรายอมท่านพระอาจารย์สุชาติ โอ้ยนั่ง ยอมจริงๆเลยนะเรา เรานั่งนี่เรานั่งตลอดรุ่ง เรานั่งเพียงสองสามครั้งเราก็ไม่นั่งอีก ต้องบูนะ เพราะหลวงปู่ ไม่ไม่ใช่ไม่กลัวตายนะลูกนะ เส้นเอ็นเนี่ย หลวงปู่ก็ได้รับอานิสงส์จากนู่น มันจะเป็นภาระกับครูบาอาจารย์ หมู่คณะลูกศิษย์ลูกหา ถ้ามันตายมันก็แล้วไปลูกไม่ไม่ได้สรุปทางนะลูกนะถ้ามันตายมันก็จบไปนั่นน่ะ เอาเท่านั้นมันไม่ได้สน ไม่ได้สนใจบอกว่าจะเป็นภาระของคนนั้นคนนี้มิแต่จะเอาก็เอามิแต่เอาก็เอาคือปัญญามันไม่มีไง เออปัญญามันไม่เกิดมีแต่ซัดกับจะเอาอย่างนี้จะเอาวันนี้จะลงวันนี้ซัดกันอย่างนี้เลยเออสลัดเป็นสลัดตายเป็นอย่างนั้น แต่พอมันมันมันมาทราบไปหลัง มันก็ต้องหยุดพอทราบอานิสงส์ของมัน พอนั่งตลอดรุ่งปั๊บเวลาที่เดินนี่ เท้ามันไม่มันมันข้างหนึ่งมันเส้นมันชักมันไปข้างเดียวขาเดินได้ข้างเดียวข้างหนึ่งมันเป็นเดินรูปเปลี่ยนรูปรูปเปลี่ยนรูปไป โอ้ไม่พิจารณา นั่งอีกก็เป็นเหมือนเดิม นั่งอีกก็เป็นเหมือนเดิมกว่าที่มันจะปรับสภาพได้นี่นะมันซัดเข้าไปตั้งสัปดาห์หนึ่ง มันจึงสามารถที่จะปรับสภาพขาเสมอกัน แต่มันเอ๊ะมันก็ไม่เห็นว่า มันขาดออกจากกิเลสเตปิ มันก็ยังเป็นลักษณะ ค้างคาในใจเราก็เลย ตอนนี้เราจะมาพิจารณาขันธ์ห้า นั่นลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณนั่นเราจึงได้เห็นอานิสงส์ตัวนี้ก็เลยพูดให้ลูกหลานฟัง วันนี้เล่าเรื่องปฏิบัติ จะกับยุคกับครูกับ